อายกแหลกแขกมันไหวอ่อยอคู่เป็นละกันธรรมดาโอเคค่ะอาย ก่อนเดินก่อนไก่ก่อนสิไปสิมาขอระลึกหาคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่โตผู้ขาลุสลามยุรีดาวกระจายนั่นคือดวงวิญญาณของคุณพ่อวีรศักดิ์ขันแข็งคุณแม่กิ่งแก้วขันแข็งขอยกไว้ในที่สูงสูสะก่อนค่ะฟังลำโกลำก่อนอ่อยเสียงให้มันออกจากหน่อยสะก่อนเนาะแม่เนาะสู่การสู่งานมาหลายหมื่นหลายขึ้นเสียงแหบเสียงแห่งเสวาสิมาหอดบานเฮาอ่ะขอบคุณขอบคุณกันละกันมื้อนี้สำหรับสมุนไพรดีสมุนไพรตำรับไพรหลวงจากอ่า เซิร์งทีวี พี เอส ไอ หนึ่งศูนย์แปดของเฮาค่ะให้การสนับสนุนมื้อนี้นะคะเนาะอ่ะโอละเนอจากบาทสะก่อนค่ะ เอาละแล้วจังว่าโกโกสันโทลาโกนาคามาโนกัสสโปโคตโม แล้วว่าสีสีสีอาริยมีตโยแล้วว่าคนเดคนคนบิดอนมารดา คนครูบาอาจารย์ทางโกศินคนท่านจงมาพกมาบังจงมากัง จงมา เลียมนะในเคน นี้ เสียงใหญ่บ่แม่ เสียงจากเดิมไม่ใหญ่แต่มัน โอ้ ละนอ ฮานวันเอ๋ย เอาละแล้วจังมาสาธุเด้อค่ะขอย่อมือหนอมถนอมก่อนถวยขาบารีคนเนยขอนั่นละขอให้มาจ้องหนักกะนำขาผู้ศิลามขอนั่นละขอให้ได้ทุกกะมานำละพะเลเหลียวขอในให้เปียวปันลงเดินละยาข้ากลางยาสิบังแขนก่อนสวรรค์คนสาคนนั่นละคนที่สวนเจ้าลายมากลุ่มเหลี่ยมฉันขอนั่นละขอให้ได้ทุกจันยาเปปะละแนวใดคุณละพระไตรดังสามยาสิไลนางนองให้ตนโตข้าปัญญาดีสีแจงยามเดินพอยามพวกข้าแสดงให้ไปก็ออมนอไปของไว้ยานีคุณพระพุทธก่อให้มาใส่สิกะเลี้ยวสองมองน้ำมาคนละพระธรรมเทียมบกจะห่างไกลไรเวนคุณประสงค์จอมเจ้ากะบาโดนฟ้าสาธุเด้คุณละพ่อแม่พี่น้องกะมาพอมยานีคุณละพระสีไตแก้วไตแก้วนารีสีสองมาสะดองเลี่ยมกุมกุมไม่อยู่สุดทางยานั่นละยายมีบอนคางบอนคางข้าของมาละเพลให้นั่นละให้มาสู่หมอแค้นกระเป๋ารินเด้อเจ้า เด้อเจ้าก็เสียผ้าเจ้าก็ไปประนมนานป่าหมอแค่ในยาสาเสียผ้าเจ้าอย่าเดินอย่างเดินเสียผ้าเจ้าอย่างเดิน เอาละอันนี้แม่นยกแหลกแหกบานไหวอ่อยอคู่เป็นละกันธรรมดาคุณแม่เพิ่นว่าเฮ็ดยังขึ้นก็ตามแต่ต้องมีคู่มีบาหมอเมยสิโซกันก็ต้องไปหาคุณครูบาอาจารย์เอาไว้เปลี่ยนเธอแรกแหกที่หมานต่อล่องกันลงมาแล้วจะมาเบาปรับความเข้าใจกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพผู้ประได้สร้างนามทำบุญขึ้นมาหมายความว่าจังไหนว่าตีพี่น้องหมายความว่าเมื่อนี้เป็นเมื่อเริ่มสถานทานมาบานจบถือเป็นวันนัดพวกพี่น้องมาหลายบ้านเก็บไปกันมาเจียมสัมปันมิตรภาพบอกญาติพี่น้องมาห่มทอนความบุญผู้นางคนบอกมากินข้าวปูนบางคนบอกมาฟังลำเงินในทำสาโทกะโหกะได้เงินนั้นให้ได้ยังไงได้ปันให้การกุศลบอลบอกกะลำจะได้ฟอมาเมาเราจังบ่ายสังเกตเบิ่งเด้อพอเด้อสังเกตเบิ่งเด้อแม่เด้อพวกพี่น้องบาดไก่มาตั้งแต่มาแรงมาสมอยู่ดอกแม่สมกับงานของเฮาซอยกันให้มันเลวอาจว่าเงินคำเกวเนวได้กะหมายปากตาสันหมอนเสื้อพอบ่ห่มทอนความกันนอกจากนั้นในถือมามายามได้แม่เด้อจากกันนั้นหลายปีโชคดีจังมาพอโชคดีน้อมาเห็นหน้ามีบาจ่าถามข่าวตักเข้าเรื่องข่าวมากินเหล้าร่วมกันบ้ามาหอดเร็วก็มาถามข้าวนี้แล้วก็ถามเก้านั้นเบากันมวนชวนสนุกนางโศกกันจนลืมลูกเข่าปากกะหาเลี้ยงโหได้ยินเสียงเครื่องทำไฟเปิดประกาศบอกญาติพี่น้องเงินในส่งพรป่าซาส้นกะลังทอนหาหมองนางถ้าฟังลำนางอยู่น้ำหมอนทางพองอยู่น้ำมาหัวพวกกะเมียโหลศพพลังก็ลงลูกปะปะถูกพี่น้องจะมาเทแต่ใสโอ้ยพัดลมก็มีตัวเดียวนะหมอแค่เอาเบิด เหี้ยแตกเหี้ยแตก เอาล่ะพอจะนั่นแล้วพูดจากหนึ่งยับมานางอยู่ไกลไกลยับเอาจมมามันบังได้ไหมเด้อซุ่มทางหลังบ่เอ็นขาบาดหาหมอลำย้อนจากคนฟังจากคนฟอนเฮกันอยู่ยาวยาวอันความจริงพวกผู้สาวผู้เบาพากันยืนลาสุไปเห็นหน้าโมเฟสพวกผู้สาวพูดจากหนึ่งมาฟังลำผดังโองเงโองเอ็นผิดเคียมสั่งยำอายหาเอาของมาขายหมากตัวดินตามสมเทิงขนมตะเก่าต้มตะยาซ่องกอละดักก็เสสะโจโกไฟป่าซองเงงกินน้ำมันกับกินแป้งหอมไปทั่วดอกวงลำเสื้อผ้าดำกะฮัสากลีดมาจนตาเลี่ยมไปกระเตรียมตัวก็จับแต่ละโถแฟนเพิ่นพวกผู้บ่าวพวกจังหนึ่งกระเตรียมกระเป๋าทาใส่เงินซื้อขนมแม่ค้าได้กินเล่นบัดนางคุยบัดยางมาบางหันคือมีไม่เท่ามาน้ำอยู่แม่บัว บัดนี้คือแข็งแรงแท้ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ขอบพระคุณหลายๆอายุมั่นขวัญยืนเด้อกับพี่พ่อสีที่ผู้ป่ามาน้ำกันเนาะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วพูดจังหนึ่งยับมาหนังอยู่ไกลไกลยับเบาจมมามันบังเด้อแม่เด้อซุ่มทางหลังบ่เอ็นขาบาดหาหมอลำย้อนจากคนฟังจากคนฟอนเฮกันอยู่ยาวยาวอันความจริงพวกผู้สาวผู้เบาพากันยืนลาสุไปเห็นหน้าโมเฟสพวกผู้สาวพูดจังหนึ่งมาฟังลำผดังองเงองเอ็นผิดเคียมสั่งยำอายหาเอาของมาขายหมากตัวดินตามสมเทิงขนมตะเก่าต้มตะยาซ่องกอละดักก็เสสะโจโกไฟป่าซองเงงกินน้ำมันกับกินแป้งหอมไปทั่วดอกวงลำเสื้อผ้าดำกะหาซากลีดมาจนตาเลี่ยมไปกระเตรียมตัวก็จะไปละโถเป็นเพิ่นพวกผู้บ่าวพูดจังหนึ่งกระเตรียมกระเป๋าทาใส่เงินซื้อขนมแม่ค้าได้กินเล่นบัดนางคุย ส่งผู้สาวพูดจากหนึ่งมาฟังลำผนังยิบปุกยิ้มปุยถ้าประสงค์มองหาสู้บ่มาเลยยืนคิดบ่อยากฟังลำจอยค่อยแต่ตัวบ่เห็นหน้าเสียใจบ่ได้หมายคนหลายๆอยู่นี่จะไปลีอยู่ใส่ เอาอันนี้แม่นเบาปรับความเข้าใจกับพ่อกับแม่ญาติพี่น้องพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพของเฮาผู้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาแต่ว่าขออนุญาตบาดคำบ่ทันในหัวจักสื่อเสียงเรียงน้ำคณะเจ้าภาพบ่ทันได้มีไล่ซื้อไล่น้ำคณะเจ้าภาพหรือว่าเอามาแล้วก็จังส่งสิไข่หมอลำในเด้อค่ะเพราะว่าบ่ทันในหัวจักว่าคณะเจ้าภาพเฮาสิว่าจังใดเนาะอะบัดนี้หาหม่องลงปงจังมาไว้ซะก่อนยกแหลกแหกหมานโอมาพอดี โอ้มือนี้เพิ่นในการสร้างน้ำทำบุญอื่นว่าเป็นบุญอุทิศ อุทิศหาคุณพ่อถมเสริมนาป้าสวัสดีคุณพ่อสี ดอนดูเนาะนี่เนาะ คุณแม่บัวมาแล้วพ่อสีมาแล้วทีมงานน้องดอนดูมาหลายบ่พอ จ้าขอบพระคุณหลายๆมืออยู่น้องไผ่หน่อยกับไปจนมาหมอลำสีลงหานเนาะพอเนาะจ้าขอบพระคุณหลายๆอายุมันควรยืนเด้อพอเด้อ เฮ้ยจะแม่นเนาะ อายุมันควรยืนอีหลีละแปะเก้าสิบแล้วว่าสันละขอบพระคุณหลายๆอีพออ่ะ ท่านอาจารย์เปียวเงินน้ำพอเราสักก่อนเนาะอ่ะเมื่อนี้เขาอกเข้าใจกันนี่แล้วว่าเป็นบุญอย่างงานอย่างจังในมีลูกเต่าทั้งสองมาร่วมเสพสองฉลองงานคือพระในสร้างน้ำตั้งบุญกันมาได้แก่บุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้ไปหาดวงจิตตาวิญญาณของคุณพ่อถมเสริมนาแล้วก็มีการอุปสมบทหรือว่ามีการบวชบวชในแก่ไผในแก่หลวงพี่ทวัชชัยเดือนแจ้งรำ
บ่เห็นห่วงเงินบ่เห็นห่วงเงิน
ใส่กันมาหลายๆเปียง ผ่าพันข้อมูนันใส่กันมาหูบ่ว่ามันห่อน ผมมันนั่นใส่กันมาคักๆเสียมันนั่นเอาจักแปดโตพุ่น
บ่เห็นห่วงเงินเนาะมืด
เห็นไปหาเนี่ยเงินเนี่ยมองขึ้นมานั่นมันอีพอสีนั่น
แล้วหน้าเห็นแล้ว
แล้วก็มีทั้งคณะเจ้าภาพหลายคู่หลายคนนำกัน แม่นเบิดติแม่น นำโดยคุณพ่อสุบรรณคุณแม่บัวไรเสริมนาผู้เป็นเป็นลูกไส้ลูกสะใภ้และก็พร้อมด้วยคุณพ่อชัยยาคุณแม่ดาวันลาคำพาผู้เป็นเป็นลูกเขยลูกสาวเจ้าภาพใหญ่นะคะและก็พร้อมด้วยท่านร้อยตำรวจโทธนงศักดิ์คุณแม่อุบลเสริมนาอันนี้ผู้เป็นเป็นลูกไส้ลูกสะใภ้พร้อมด้วยคุณพ่อประจักษ์คุณแม่น้อยเสริมนาอันนี้ก็ลูกไส้ลูกสะใภ้ป้าดลูกลูกอีแม่แล้วจะได้มาหลายเถอะเทิงน้องสาวน้องเขยเนาะพร้อมด้วยคุณพ่อสมบัติคุณแม่ทองปัดเดือนแจ้งรำอันนี้ก็ผู้เป็นเป็นลูกเขยลูกสาวพร้อมด้วยคุณมัชชิมาเสริมนาอันนี้ผู้เป็นเป็นลูกสาวคือกันนะคะและก็พร้อมด้วยคุณสมพรคุณณฤมลเสริมนาลูกไส้ลูกสะใภ้นี่ก็เจ้าภาพใหญ่คือกันเนาะและก็พร้อมด้วยคุณแม่น้อยเสริมนาพร้อมครอบครัวแม่ทองหล่อเสริมนาและก็คุณพ่อน้อยแม่ทองดีสารพลอดีตน้องเขยน้องสาวและก็พร้อมด้วยคุณแม่ผองสีดำนี่เป็นน้องสาวและก็พร้อมด้วยพ่อคำพีคุณแม่ยงเสริมนา พ่อบัวลีเบ้บุญทันเสริมนาคุณแม่คำสอนแสจึงพร้อมด้วยพ่อสมหมายคุณแม่คำพวนเสริมนาคุณพ่อผู้ใหญ่ชรินรัตน์เจริญศรีวีรกุลและกับพร้อมด้วยคุณพ่อสันติคุณแม่ดวนตุเกตพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้องเบอร์สุโขสุคนพ่อบอกความใจกันสร้างนำทำบุญขึ้นมาแล้วจังสี่หมายความว่าจังไหนว่าติพี่น้องคือเมื่อนี้ลูกหลานญาติพี่น้องได้สร้างก่อความกุศลเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อโอ้ที่ผลทำนา ท่านดอกสงหาผู้ลาลาง ขอมอนิเตอร์เล็งกันเลยนะจ๊ะนั่งนาน โมทนาภากันสร้างตามแนวทางพุทธศาสตร์ความสามารถแก่กาศรัทธาพร้อมจังกะทำ มื่อนี้เสียงเสียงแหบต้องอาศัยเครื่องเสียงขอบพระคุณพี่จรัสสาวนะคะ บริจาคข้าวน้ำดอกวลามูอาหารไทยท่านปัจจัยให้แก่สงฆ์น้องเจ้าล่างบนทินความเศร้าเงาใจให้หายสวงมาเชราความปานีทั้งปวงได้กำจัดออกเดียวจังเห็นแก่ ดอกสวน บุญพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเอ๋ยบางให้ซอยกระตุ้นดอกนนทรงอาสมใจหมายผู้เป็นมรณะตายจากโลกเฮานับไปแล้วแนวว่าความตายนี่แขนคอ บ่พาปล่อยเท่าแก่เด็กนุ่มหน่อยก็ตายได้บ่ดังกันละตายบ่ได้เรื่องสั้นฐานะความจนนี้ยังก็ตายเป็นผีดอกบอ ยังเจ้าเหลือข้างเป็นกษัตริย์ของสางหอปางมีอำนาจเป็นข้าทาสวงใสไผสิพ้นกะบ่มีละแม่นสิลบหลีกลี่อยู่ในเลือพินผาขึ้นเวหาลอย ลมนาลอยลมเมฆบังยาบังพลคนในโลกากวงทั้งปวงเจ้าหน่อยใหญ่เกิดมาแล้วก็ต้องตายบ่มีภัยสิคำป่าไปหน้าชัวในนั้นพอจะภาพแม่จะภาพเอ๋ยตายบ่ได้เลือกสรรคนสัวเรือคนดีเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อแม่ละพระสงฆ์องค์ชี้ฮอดนอองค์พุทธเจ้า ถึงเวลาก็ยังเขานิพพานังอย่างบ่อยู่แม่ละสีกูแล้วห้องยาของท่าบาสิขึ้นและแม่นสิให้สะเอิญดอกห้องอวน เจ้าอวนหาเบิดน้ำตา เจ้าสามขันกะบ่หันมามองหน้าบาดดีวันขึ้นมาคุณเพลงในความดี ที่เพิ่นก่อ ลาพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเพิ่นได้เลี้ยงน้อลูกเต้าได้สู้คำหาให้ ลำมองได้สู้ คำหาให้ลำมองว่าเรื่องใหญ่โอ้ ยไอ้น้อ โอ้ยน้อ โอ้ยละนา สาธุยกไปสำหรับกองบุญกองกระกุศลตั้งคณะเจ้าภาพของเฮาผู้ที่ได้สร้างน้ำตะบุญขึ้นมาเมื่อนี้ลูกสาวลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้ของคุณพ่อถมของเฮานะคะเนาะช่วงนี้ค่ะเพื่อเป็นเกียรติให้สำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพขอเสียงปรบมือดังๆให้สำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยกองบุญกองกระกุศลของคุณพ่อคุณแม่ของเฮาในครั้งนี้สักก่อนเนาะใส่เนาะเจ้าภาพของเฮานั่งอยู่ทางใดเนาะค่ะเนาะขอเสียงทีมงานคณะเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ โอป้าดพุ่นเจ้าภาพใหญ่พุ่นยายกันจังไหนตั้งโต๊ะอยู่ทั้งขางพุ่นก็ขอบพระคุณคุณพ่อชวนนะคะอ่ะบัดนี้ทราบว่าเป็นการนั่นว่าเป็นประโยชน์ขอบพระคุณหลายๆเด้อพอเด้อมาย่ำไหนก็ให้กำลังแรงอกแรงใจลูกเต่ามาลองมาล่ำคือเก่านะคะอารอบนี้ลองเครื่องลองไม่ใส่กันอ้อยเสียงไงมันออกจากหน่อยสักก่อนแม่เอ้ยมาย่ำไหนก็แหงแพงเนาะเอาทอนกันอยู่ละปลายเดือนนี้ละเออมาแต่ตะโควิดมันซ่ากับมาหากันในคือเกาละเฮ้าพะนะงานก็เลยถอนอยู่ตลอดไปเดือนทั้งกลางเว้นกลางคืนเอารอบนี้อาจารย์นักดนตรีสียาวๆกันละกันค่ะ อ่า เราสมัครหางเครื่องด้านหน้าเวทีพูดบ่ยานลูกบ่ยานผัวบ่ยานลูกบ่ยานเมียเด้อแม่เด้อ อาพี่น้องทั้งสุขประชัยกันมาฮอดแล้วกับพากันลูกเกินฟอนเด้อพี่เด้อพี่กลพี่วิทย์พี่ธรรม เอ้าแม่ป้าจอย เจ้าก็ไปร่วมเทียมอยู่ทางสุขประชัยตี จะแม่นดีให้ มาเที่ยวนี่นี่อ่านป้าเป็นพลขับดอกลานเรายากับว่ากินดอกปีนี่ปะนะเป็นพลเมี่ยงดีซะละเกิน มือเว้นนี่ก็ไปหา อาขอบคุณขอบคุณคณะเจ้าภาพของเฮาเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ อัดมาย่ำไหนพี่น้องน้องสองห้องกับมักมวนมักซืนก็เก่าขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่สัทธาเจ้าภาพสุโขสุขคนเด้อค่ะ เอาน้ำกลับไปใหญ่น้ำกลับไป เป็นเจ้าไหนกะ อันกระโปรงส่งสีไล่ๆนี่เพิ่นบ่เอาทั้งหน้ามาหาหมอลำจักเทียเพิ่นเอาแต่ทั้งหลังมาติดอัน เอาแต่ทั้งก้นมาอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เอาละดีสวัสดีกับแม่ทุกท่านทุกทุกท่านขอขอบุญคุณผู้เด้อแม่ที่มาอดหนวลอดหนกระซองแสกระรับโลกสาวนางน้องมาลำไหลเถื่อนางน้องกับมาลำไหลเถื่อต้องอาศัยอันแรงเชียร์จากขอแฟนเด้อแม่ทุกท่านทุกท่านมาช่วยส่งเสริมละพ่อทางงานแต่เดิมเฟิร์แบบลำเดินปาดหลานไส้บ้านดอนกอก ป่าพระคุณคุณแม่ปันนะจ๊ะ งวดนางวดสิมากก็ให้ถือหวยไล่ลอตเตอรี่วิ่งเงินล้านตั้งกระเป๋าคือเก่าได้แม่เด้อ อีแม่ปันนี่ละถือหลายก็มู ขอขอสาก็แม่นรักไม่รักรักไม่ถูกกันเข้ารบไปถึงแฟนแฟนบ่าวเกือเมียห่างหาเด้อเมียเราไม่งานยังห่างยังบ้างฉันไปติดต่อยังบ้างฉันไปติดต่อแล้วเสรออยู่ทางงานไอสอยบน ขอบคุณขอขอบคุณชาขอบคุณขอขอบคุณที่การุณจ้างฉันมาได้จ้างหมอละมาได้จ้างหมอละมาให้สถาจงเจริญเก็บเงินไหลมากองอาเก็บทองให้สมฟังเก็บเงินไหลมากองอาเก็บทองให้สมฟังขอบคุณพ่อผู้ฟังขอบคุณแม่ผู้ฟังที่มานั่งให้แรงใจที่มานั่งให้แรงใจ วันแฟนไม่เชื่อกันจากน้อยวันแฟนไม่เชื่อกันจากน้อยป้าทางเคียงหน่อยขออยากจับมือ ขอบคุณค่ะสวัสดีคุณแม่ เอาผัวยังก็แม่ เอาผัวมาเฮือไปเผา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอขอบคุณละขอบคุณขอขอบคุณที่กรุณาจ้างฉันมาได้จ้างหมอละมาได้จ้างหมอละมาให้สถาจงเจริญเก็บเงินไหลมากองหาเก็บทองให้สมฟังเก็บเงินไหลมากองหาเก็บทองให้สมฟังขอบคุณละพ่อผู้ฟังขอบคุณแม่ผู้ฟังที่มานั่งให้แรงใจที่มานั่งให้แรงใจ ยับเอากันได้แม่เด้อผู้ห้องก็มาไม่ก็มีบ่แม่นพี่น้องบ้านซาตินั่นนะ ได้ยินว่าหมอลำขึ้นแต่ตะทุ่มหนึ่งพะนะละ สิบาสิมาหอดบ่แม่นหลงทางละติ วัดเป็นไม่เชื่อกันจากน้อยวัดเป็นไม่เชื่อกันจากน้อยยาเป่าปากยาเป่าปล่อยเป่าที่มาเย็บไปในแฟนหากอีสานละเด้อทกทกแขนทกทกแขนละมากก่อนลำก่อนทกทกแขนละมากก่อนลำก่อนมาอยู่รีละมันใส่เชียเด้อป่ามีงานหน้าไปหามาเวียมีงานหน้าไปหามาเวียผัวคนเมเด้อเป็นยาก อยากได้เป็นไพ่คู่กายมีลูกชายมาจองไว้มาจองไว้สาวนั่งกสิแต่งงาคาสินสอดบ่แพงขันเบาถูกคอขอได้ไงได้มาอยู่รีเด้อบ่แม่นห่างบ่แม่นใหม่บ่แม่นใหม่บ่แม่นมาบ่สิ่งสิ่งสดสบคือกันกับรถกวางเผาดีเยี่ยมเตรียมค่อยตามมาเด้อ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 เป้ามาเด้อกันไปอยากได้เป้ามาเด้อกันไปอย อย่างนั้นละสิออกว่าใจละก็นั่งอย่างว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 ่างมาโจไม่แม่นแน่ใช่ดอกนานี่นาคนงามนี่นานี่นาละคนงามนี่นาอย่าหลงอย่าลืมกันเด้ออย่าหลงอย่าไหลนะกันนากันนากันนานะกันนา พี่น้องบ้านศาสตร์บ่ต้องปูเด้อศาสตร์บ่ต้องปูเด้อ อีแม่ปล่อยแม่บัวแม่ตัวพระเจ้าบ่ต้องปูศาสตร์ฟอนอย่างเดียวแกงพักขี้เล็กเป็นจังไหนได้มาเป็นถุงเป็นถุง <laughs> เอาหามาลองปกจะมาไว้กันแล้วกันอาจารย์ยาวมาเนี่ย เอา แม่นผู้ใดล่ะใส่ผมเขา มาตาใส่ล่ะมือกวางสั่งมาตาใส่สูงเงี้ยสูงงานคือว่าเป็นจังสี่พี่
แล้วว่าว่าเจ้ มาแต่บักเล่มั้งนี่
มางานนี่คือซ่องเถาไว้แท้ แม่นผู้บ่าวฝรั่ง ยกแรกแหกมันอย่าเป้าให้ลูกร้องเพลงเดี๋ยวบางมือเว้นนี่ร้องมาเปิดมือเอารถแม่ ฮะ
อ้าวกระคักรถแม่จอยเอ้ยไก่เว้นมันเต้นบ่ได้มันฮ้อน
สวัสดีคุณแม่ขอบพระคุณค่ะ เอาละฮะดีผู้เบิดบทนี้เบิดบทนี้นี่ไอ้บทไปเบิดบทนี้นี่ไอ้บทไปมาได้ยาผูกตัวละเพละวันวันเดินผ่านนานแล้วสิพาใจเขา เพลงอย่างละแม่ ค่อยอายุใส่หัวละ จ้าเดี๋ยวจัดให้เด้อแม่เด้อ ผ้าใช้เขาเดินนกช่อมเราผ้าใช้เขาเดินนกช่อมเราพี่เราเองละกะโลกปินปินหันจากที่นั่นเอินสั่งลุงตาจากที่นั่นเอินสั่งลุงตาศิลาคนใหญ่ลงไปเขากวงหอมาลาเรือเม่นในลาวในลาวลบใจเอ้ยห่วงหอในสวงนั่นละเป็นบุญโอโอดักขานิ่งเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวบางนั่นละกะป้าเมื่อเข้มป้าเมื่อเข้มมาปีไม่เต็มหมอแค้นบ่ใส่เงิน ป้าเมื่อเข้มปีไม่เต็มถึงป่าเปิดกระบะปีไม่เต็มถึงยังทางไหนหยาดลงห้ามพืชนี่เกินบ้านมือตีแต่งชัยมาตาท่านั้นละประคันแทบเท่าแทบเท่าว่าเข้าคู่ของคู่เดี๋ยวบางนั่นละกะนกอีจูนกอีจูจีจอมไข่ตอมซ้อมมาดุนเดิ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 นได้เด้อบางเสียงมันละขันมันกะกะดีนั่นละขันห้องออกเด้อเมละขันอาสัตว์ดวนสัตว์ดวนในลงขับเกลือนเดือนสิบเอ็ดเป็นล่วงเขาล่วงเข้าหนาวใจบ่ไปเดี๋ยวบางไม่มีร่มยองลมตีเดียวบางไม่มีร่มยองลมตีไม่ร่มมีลมพัดลมมีลมพัดลมพัดลาดดอยดงคอยมีเด้อเมลมไว้ลมตองลมตะบะดำเพิ่นเดินเดียวลมลมตะบะดำเพิ่นเดินไปคนเดียวมีจอยไปสู่บ่เห็นกะสีหน้านวลเอลสุ